วันนี้ผมจะมาดวลกับห้าดาวฮีโร่ซึ่งวันนี้ผมเกณฑ์มาทั้งแก๊งเลยนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยผมพี่วินพี่ไอซ์พี่ตังแล้วก็พี่ย่านะครับมาดูว่าห้าคนเราผู้ที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แล้วก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยจะสู้กับห้าดาวฮีโร่แล้วก็บรรดายศดาวได้หรือไม่ก่อนไปชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปไปดูกันจะมันขนาดไหน Let's go
โอ้โหพี่สภาพชนะอย่างนี้เดี๋ยวโดนด่า
โลปีศาจมาเจอห้าดาวเนี่ยในพวกเรา
เดี๋ยวเราต้องเซอร์ไวก่อนว่าเขายิงคมไหม
เออจริงเฮ้ย
ถ้าคมจัดคงต้องเล่นโล่แล้วแหละ
เออ
แต่ถ้าไม่คมเราก็
เชิงเอาดูเชิงกัน
โอ้มันอัตรา
ยิงที่
เกียร์แบบเป็นระบบจะไปเล่นทำไมใช่ไหมกด
ชนะมันแปดสิบมันคงไม่คมหรอกมั้งย่า
กดคงกดเข่งอะไรใช่ไหมเออเขามีให้ซื้อฟรีเล่นแล้วก็ต้องเล่นใช่ปะ
มันคงไม่เนี่ย
ปืนนี้ดูไม่มีพิษมีภัยเลยพี่ทีเจ็ดเจ็ด
เออ ดูงองแงงกันรู้ป่ะ
เงอะงะอะพี่
เฮ้ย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 อะไรวะน่ะเฮ้ยระเบิดสูตรอ่ะ
โอ้โห ไม่แล้วมันโยนระเบิดสูตรมาพร้อมกันสองลูกเลยนะแบบลูกแรกไม่ตายตายลูกสองอะ
แย่
ใช่ใช่
<chuckles>
แรกผมผมนี่ไงผม
<chuckles>
ผมที่พี่อ่อยให้เขาหรือเปล่า
ผมไม่ได้เหยียบ <laughs> แรกผมไม่ได้เหยียบลูกสองผมเหยียบ
<chuckles>
เฮ้ยลูกโป่งไอ้
เออมันเอาจริง
เฮ้ย เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตาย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 
เดี๋ยวกูเอง <chuckles>
เหลือห้าดาวฮีโร่ห้าดาวฮีโร่
ให้ตายตาย่
สวยพี
ตาย
อะไรอ่ะ อะไรแบงค์มันล็อก
ตายสองตายสอง
เฮ้ย
เอาว่า
เหี้ยระเบิด
เฮ้ยปืนอย่างเอาอ่ะไม่เอาจัดอ่ะ
ระเบิด
เออว่าปืนนี้ดีจริงสงครามระเบิดอย่าอย่าไปท้ามันดิอย่าอย่าไปท้ามันมันเอามาสู้ยังไงล่ะ
สงครามระเบิด <laughs> ใจเย็นๆพี่ไอ้ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นไว้ก่อน
ยังไม่มีระเบิดด้วย
ระเบิดสูตรสิ
โอ้โห ไอ้
ตายไม่จำอ่ะพี่
ไม่เว้ยไม่ได้ไปไหนเลยพี่พี่ยืนอยู่ปกติเลยแต่มันสูดมา
โอ้วินไหวไหมอุ๊ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้แม็กคิว
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหสองตัว
โอ้โหสองตัว
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนพี่ข้างบนสองตัวเลยพี่ไอ้ตัวเดียวตัวเดียวแหละ
ขวา
มันเต็มระบบกับเราแล้วว่ะย่า
ซ้ายดิ
ไฟนะโฮ ไฟนะโฮ
โอ้โหเว้ย ดูความเกรียนไปพี่
จะจบกันนะย่า
สวยพี่
เฮ้ยสวยจ้า
พี่ย่าสวยพี่ เฮ้ย
สวยย่า
เกือบ
เฮ้ยเกือบ
เดี๋ยวมันฮิวอย่างดีเลย
จะเล่น Burning Hall แล้วพี่
อย่า
อุ้ย
<laughs> ไม่
บนเข้าบนเข้า
มีแค่ A กับ
แบ็คพี่ต้องพึ่งแกมอยว่ะ
โอ้
มีแค่ A กับ
โหเฮ้ยทำไมปืนนี่มันโกงจัง
B อ่ะ
พี่ย่า
นั่นสิอู้
ตายนานแล้วน้อง
พี่อูดยิง
ใจเย็นก่อน
ยิงมันเฮ้
เฮ้ยข้างหลัง
ยิงมันพี่เออสวย
สวย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอ่ะ
เอ สตาร์วอลข้าไม่ชอบซ้าย
เออ
ข้าไม่ชอบทราย
ย้ายตึงๆหน่อยพี่
พยายามโยก็ยิงได้อยู่เห็นไหม
เออพี่เห็นหรือเปล่าพี่ย่าพี่เห็นหรือเปล่า
ไอ้ยิงพื้นเลยแล้วเนี่ยดูดิเนี่ย
โอ้โห
มันยิงพื้นเลยแล้วเนี่ยดูดิ วิ่งมา
โอ้มาแล้วพี่มาแล้วพี่โอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
มามา
เอาบทนะบทบทแตกนะบทแตกนะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ย
อ่า
โอ้ยหายหมด
เก็บสักโอ้โห
เฮียทีเจ็ดเจ็ด ทีเจ็ดเจ็ดนี่เยอะจริง
เออยกเกมมือจริง
โอ้โห มันโกงจัดเลย เรายอมเอ้ย
โอ
โอ้โห
้
เอ้ย
หน้าเทพ
เอาไป
ไอ้แบ็คมากับกูมีสะดุ้งเมื่อกี้
ไง อย่าระวัง โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยวางเอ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 
เบิดเยอะจัง
โอ้ยอ่ะ
พี่ดำมันตกแล้วพี่พี่ดำมันตกตกระเบียงแล้วพี่
แตกหนึ่ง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 
พี่ดำมันตก
โอ้ย
เออ
เชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรวะเนี่ย
แต่มันจะมากแต่มันจะมากพี่แต่มันจะมากเออ
เฮียกูทำเฮียอะไรวะเนี่ย ไอ้เฮียดันเข้า ดันวะเนี่ย โอ้ย
สงครามนิวเคลียร์
เอาอยู่นี่ <laughs> มันไล่มันกู
โอ้โหแบ็คโอ้โห
เฮ้ยบุกไหมบุกไหมพอเราบุกไหมบุกไหมพี่ยะ
เฮียไม่เถื่อนจัด
เออโถมเลยปะล่ะ
ไปเลย
โถมเลยโถมเลยพี่
ซ้ายเนี่ยซ้ายเอเนี่ย
ไปทำอะไร
ไปขึ้นไป
ไปไปไปเลยไปเลยวิ่งเลยพี่ฆ่ามันพี่
อ่ะไปทำอะไร สวยสวยสวย
ไม่รู้ว่าแต่ก็ไปอ่ะไปด้วย
เปลี่ยนแผนไงเปลี่ยนแผนมันรับมือไม่ทันไง
แต่
นี่ไงนี่ไง
เออ โอ้โห
แต่
โอเค
โอ้โหมันก็มาเหมือนกัน
โอ้ กูตายกูตาย
ตูม
เหลือตัวเดียวพี่ตัวเดียวพี่
ตัวเดียวพี่ตัวเดียวพี่พี่ตัวเดียวพี่ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
เฮ้ยยากโคตรสุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่
ยากโคตรสุด
ข้างหลังพี่หรือเปล่า
ได้ป่ะได้ป่ะ
นี่เดียวพี่นี่เดียวพี่
ยากโคตรสุดวัดเชิงยากวัดเชิง
นี่เดียวพี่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 
เฮ้ยพี่พี่มันจะเอาพี่หลังหลัง
สองตัวสองตัว
เฮ้ยสองตัวนี้ว่ะ
จริงพี่ สู้ๆพี่
มันฟันหัวมึงแน่
มันเนาะมันน่าจะอ้อมนะตัวหนึ่ง
วางด้วย
เปล่า
มันเอาแน่แน่
มันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้ว
เออเออ
เออ
เออ
เฮ้ยหนุกดีว่ะหนุกดีว่ะ
ยานี้ดีไหมถังแก๊ส
ไหนพี่มันปาแล้วระเบิดเลยป่ะ
นี่ไง
นี่
โอเค
วางเกมอไปที่บ้านเลยจ้า
เลือดกูเหลือเก้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดันมาแล้ว
มันปามาที่บ้านเราเหรอมัน ปามาบ้านเราเหรอ
ดันมาแล้ว
มาช่วยพี่ตังหน่อยพี่มาช่วยพี่ตังหน่อยพี่
เฮ้ยมันมาพี่มันมาพี่มันมาพี่มันมาเฮ้ยจุกกูด้วยมันมา
มาช่วยพี่ตังหน่อยพี่
ประตูหนีบผมผมทำอะไรนะพี่ประตูหนีบประตูหนีบ
โอ้โห
โอ้ยยิงไม่โดนนี่อะไรกูวะเนี่ย
โอ้ โห โอ้ my god
มันเอาไม้อะไรมาอีกแล้วนะ
นึกว่าของเราเกรียนแล้วนะของไม่เกรียนกว่าเราอีก เบาๆหน่อยครับพี่ พวกพี่ก็ใส่พวกผมสุดเกิน ตุ้ม
อยู่ยากไอ้อะ
โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
เฮ้ยเอาซองมาแล้วเราซองมาแล้ว ตาย
แตก
ตายสอง
อุ้ยเย้ย
สวย
หู
ข้างบนข้างบน
อีกอีกตัวนี้จะตายตัวนี้จะตาย
ยหัวคุณหลุดเลย
อะ
ไอ้วินทำอะไรอ่ะ
<laughs> พี่วินเขาอยู่นู่นพี่ไปเลยพี่วิ่งเลยพี่พี่วินพี่วิ่งไปเลยพี่วิ่งตรงไปแล้วพี่วิ่งวิ่งไปแล้วเลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวาอ่านั่นแหละวิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่าเอาว่า
สวยจัดสวยจัด
เสียงอะไรวะเสียงอะไรแห่
โอ้พี่ตังโดนหนักอยู่
อุ้ยยามันมาโอ๊ย
ตังตังเลือดพี่เลือดเลือดพี่
อู้
โอ้ไปตามกูใส่สุดแล้ว
ตาย ก่อนขอมาก่อนขอพันอู้
นี่ยายาอยู่นี่ยาอยู่นี่ยายา
พี่ตังเลือดอยู่นั้นพี่ผมแปลว่าต้องขวา
กินพี่เรื่องไหว
ไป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 
ระดับไหนพี่ระดับไหน
แตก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 ไปเลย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 
สวยพี่ เดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยววางให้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 วางให้วางให้วาง
ผมกันอยู่ผมกันอยู่ผมกันอยู่ผมกัน
โอเค
ให้วางให้
อยู่ผมกันอยู่
เรียบเรียบร้อย
สวยพี่สวยพี่ เหลือห้าดาวฮีโร่ห้าดาวฮีโร่ห้าดาวฮีโร่อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้ธนูพร้อม
ผมบอมพร้อม
ที่ไหนวะ
ใจพร้อม
หลอกอุ้ยโอ้
ปืนคู่พร้อม
โอ้โห
โหปืนอะไรวะย่า
หน้าไม้จูเก๋อพี่หน้าไม้จูเก๋อมันเป็นลูก
น้ำไม้ปีศาจ
พี่ระวังนะหน้าไม้ปีศาจโคตรแรงอ่ะ
น้ำปีศาจ
มาไม้เหรอหน้าไม้เห
โอ้โห
น้ำปีศาจโอ้โห
รอ
โคตรถึกอะโคตรถึกอะ
<laughs> มันถึกมากพี่
โคตรถึกอะดูดิ
แม่ง เรื่องมันเท่าไหร่วะ
กว่าจะตาย
ดาวเลยนะเรามันก็หมดไปได้
โอ้ยไปตังมาเลือดเพ่มาเลือด โอเคพี่สวยพี่เลือดเต็มเลยปะเลือดแบบเต็มเลยเนาะ
ระยะตัว
ไอ้เหี้ย
โอ้ยวินไหวปะวินวิน
โอ
โอ้ยถามจริงเหอะระเบิดไม่ตาย
้
ใช่พี่มันมันแบบว่ามันมันเถื่อนมากเลยพี่
เก็บไปละ ตัวมันโคตรอึด
ของมันอะ มาพี่มาพี่มาพี่มาเลยพี่
ยานมาแล้วมันจะเอาดับไล่พันกู
มันเลยอยู่คน
ตาย
สวยพี่สวย
มันมามาอุยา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 วมายายาว
ไปบนพี่ ไปบนพี่ไปบนไป
บนมา
มายาวยังอยู่
บนไปบน
มีตัวหนึ่งแม็กระวัง
ไปบีนะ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 
ไปเลยจูไปแล้วจูไปแล้วจูไปแล้วจูอยู่ที่กระเป๋าอยู่ที่กระเป๋าเอ๊ะไม่มี
ไปพี่
ไอ้ยา
มีมีมี
ในบีในบีในบี
ตรงตรงบีเลยอ่ะ
เจ็บมากเจ็บมากพี่ตาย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 วางเลยพี่วางเลยพี่วางเลยพี่
สวย
เอ็งวางเอ็งวางเอ็งวางเดี๋ยวพี่กันประตูเอ็งวางเอ็งวาง
เอาโหวางจะเสร็จอยู่แล้วไม่ให้กูวางพี่กู
มาแล้วมาแล้วซ้ายซ้ายเข้า
เรียบร้อย
ไปบีกันเหรอ
ข้างบนข้างบน
กันไปบี
เฮ้ยขบวนได้ตายหนึ่ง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 
ขวาแบ็ค อ๋อ
มาเลย
เอ
เดี๋ยวมันอยู่ใน
จ้า
อ
นู่นมันอยู่ในนู่นพี่มันอยู่ในบี
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
มันอยู่ในบีพี่มันอยู่ในบีบีพี่อันนี้บ้านเราพี่นี่บ้านเราพี่
บีเหรอ โอเค
โคตรไกลอะพี่ตรงไปเลี้ยวซ้าย
หลงทาง นี่มันเออ่ะ
ตรงไปตรงไป
เออวางเอเลย
เลี้ยวเลี้ยว
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายยิงพี่ยิง
เอเลย
อันนี้เจ็บอันนี้เจ็บมากอันนี้เจ็บมาก ผมบอกเลยเจ็บมาก จริง
โอ้โหถามจริง
เอาเลยพี่โอ้เฮ้ยมันมีกี่ตัววะเนี่ย
สองตัว
เออถ้าเขียนเครื่องบนอ่ะเนาะ เหมือนฟรีไฟ ตายก็จะบอก
อุ้ย
พี่ตังกูตายที่เดิมเลย
<laughs>
ที่เดิมเลย
ไม่เข็ดไม่เข็ด
ฝากหน่อยนะหน่วยโล่ไปแล้วจ้า
โอ้
แตงหนึ่งแตง
อาจารย์ตัวเอง
หนึ่งแตงหนึ่งเอ้ยกูตาย
แก๊สทีเดียวไม่ตายว่ะโยนไปหามันเลือดมันโคตรเยอะเฮ้ยบินมาบินมามันมามาโอ้โห
เฮ้ยหลังมามาเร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 า
ผมหันไปอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยพวกเราไปยาวไปไปยาวหมดเลยปะพวกเราไปยาวหมดนะซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะตรงที่พี่วินชอบไปอ่ะ
ได้แล้วล่ะ
ว้า
อุ้ย
พี่ตังกูตายคนแรกอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ท็อปเลย
ตายตายตายโอ้โหระเบิดแรงจังอะพี่
โอ้โห
แล้วกูเอาหัวแค่นั้นแหละเมื่อกี้
แตก โอ้
นี่ไง
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
เหลือเยลโล่ตัวเดียว
นี่ไงล่ะโล่
โล
ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่เอาระเบิดไปทำอะไรแล้วพี่
<laughs>
เหลือไอ้โล่
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหดูมันโคตรแม่น
โอ้
พี่ตัง
อ่ะ
มันมาไวมันมาไวพี่เอ็มมาไว
กูตายก่อนอีกแล้ว
เออกูตายอีกแล้ว
ยูสลิกสู้ยูสลิกสู้สู้
ยังไม่ได้สู้เลยเนี่ยตายละ
นี่โอ้โห เลือดกูร้อยสามสองจริงป่าวะ
โลกกูก็ไม่รอด
คือมันอย่างตรงอะพี่
เออ ระเบิดมันอย่างแรง
นี่
โอ้มันก็จะแรงเกินปืนอะไรวะ
เออ
หน้าไม้
หน้าไม้นี่น่าจะแรงเท่าธนู
หน้าไม้เกมนี้แบบอย่างแรง
แรงเข้าธนู
เหี้ย
อืม
หน้าไม้ปีศาจ